จอกประลัยบทที่หกสิบเก้าอาฆาตสยบฟ้าดินโบยอุดิงมิรอรับฟังจบคำพันประกบนิ้วที่สกัดจุดโกแจหัวข้างซ้ายและจุดเส้นที่เชื่อมโยงสู่หัวใจของนางนงครานหงทองพึมพำว่า หวังให้ฟ้าดินเห็นแก่รัก อันงมงายของเราอนุญาตเราอยู่เคียงคู่กับท่านสักหลายวัน แม้เป็นความทุกข์ทรมานสุดยอด ข้าพเจ้าก็ก้ำกลืนรับไปได้กระแสเสียงอันหดหู่บีบคั้นจิตใจผู้รับฟังนัก ยามนั้นเงาคนถลันวูบวาบหงอีเพียและสตรีชราแขนเสื้อสีทองและรีลงที่เบื้องหน้าหงอีเพียสืบเท้ามาสองก้าวกล่าวว่าลิงกอกอห่วงเจ๊เจ๊ไปไรไปแล้วบวยริงตอนนี้ใจสับสนยุ่งเหยิงแต่ไม่ต้องการให้หงอีเพียทราบสภาพความจริงกล่าวว่า ห่วงเจ๊ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเรื่องที่นี้หากเสร็จสิ้นพวกเราจะหาคนรักษาการให้กับนาง ท่านกับองครักษ์ขวาเฝ้าดูแลห่วงเจให้ดีจากนั้นยืนส่งร่างนงคานหงทองต่อหงอีเพียพอดินซุ้มเสียงแหบแห้งเสียงหนึ่งดังว่า โว้ยริงไม่ต้องปลอบประโลมตัวเองหรอกในใต้ล่าไม่มีผู้ใดขจัดพิษของแพทย์วิญญาณได้โว้ยริงตาสับกายอำมหิตจนโชติช่วง เพ่งมองเท่าท่องสุธาที่พงกหัวขึ้นกล่าววาจากล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านยังไม่นึกถึงสภาพของตัวเองกล้ามเนื้อบนใบหน้าเท่าท่องสุธากระตุกก็หากันกล่าวว่า เล่าหูแม้ตายก็ไม่อะไรทั้งนี้เพราะมีโฉมสขานปานบุผาติดตามเราลงสู่ปรภพด้วย โบยริงล้างมือขวาขึ้นอย่างเช่มช้าเข็นเสียงว่า บัดนี้ถึงเวลาลงสู่ปรภพของท่านแล้ว เท่าทองสุธาสำนึกว่าไม่มีทางรอดชีวิตจากเงื้อมือบวยริงจึงตัดใจกล่าวว่า เจ้าลงมือเถอะ บวยริงพันล้างมือขวากลับเงนหน้าหัวเราะอย่างคุมข้างกล่าวว่า เราเห็นว่าท่านไม่ควรเสียชีวิตอย่างง่ายดายเช่นนี้ทั้งนี้เพราะท่านสมควรลิ้มชิมเหตุไม่คาดหมายมากนักเท่าทองสุธาตอนนี้รับบอบช้ำภายในอย่างสาหัสไม่มีทางรักษาได้พอเห็นโบยริงพันเป็นความตั้งใจสร้างความแตกตื่นจะลองว่าพวกเจ้ารีบมาส่งเสริมเราคนของวังมหันนบเห็นผู้นำทั้งสามหนึ่งตกตายหนึ่งบาดเจ็บอีกผู้หนึ่งถูกพัวพันไว้ต่างแตกตื่นจรวันนนลานยามนี้พอฟังปรากฏชายกันเจ็ดแปดคนถาโถมมาแต่ไม่กล้าลงมือบอยอุดิงกล่าวเท่าท่องสุธา หรือท่านไม่มีเรี่ยวแรงอัตวิบัติกรรมตัวเอง เท่าทองทารูปลงกำลังกล่าวว่า เล่าหูไม่มีเรี่ยวแรงอัตวิบัติกรรมจริงพวกมันล้วนมาจากวังมหานพสมควรทราบกฎระเบียบเคารพคำสั่งนายเหนือหาไม่ต้องถูกประหารอย่างทารุณใจกันทั้งแปดพอฟังไม่กล้ารีรอดังเลพากันล้างฝ่ามือขึ้นตวาดฟาดลงใส่เท่าท่องสถาบอยริงพันเลื่อนมือขวามายังวางเอวเสียงคามกระหึ่มดดดังมังกรคำรามพันดังกระบี่มังกรขาวตะปบจากฝักกระดาษฟาดฟันออกโดดสายฟ้าเสียงแผดร้องโหยหวนดังงมชายกันทั้งแปดศีรษะดูกระเด็นจากบ่าแขนขาขาดกระจัดกระจาย ซากศพล้มระเนระนาดอยู่รอบกายเท่าท่องสถาโลหิตสดสดพางพลลงใส่เท่าท่องสถาเป็นหย่อมหย่อมเท่าท่องสถาขนลุกชี้ชันลองโค้งว่าโวยอิริงเจ้าอำมหิตนักโบยอิริงหลังกระบี่มังกรขาวขึ้นกล่าวเสียงเย็นชา ชนชาวบุรินทร์ทราบว่าเราโหดเหี้ยมอำมหิตมิต้องให้ท่านยกย่องสรรเสริญท่านยังคงเบิกตาดูเถอะขาดคำพันพุ่งถมก็หาบริวารวังมหานพที่หลงเหลือโบยอิริงคับแค้นใจที่นงคานหงทองถูกพิษแทรกซึมเกรงเกรงว่านางจะประสบเพศภัยใด ดังนั้นกระตุ้นอเพิงอำมหิตลุกฮือโหมสุดที่จะระงับเอาไว้ได้ร่างพอถาโถมมาท่ามกลางกลุ่มคนกระบี่มังกรขาวพันสะบัดกระดาษฟาดออกฝ่ามือกระแทกกระหน่ำจู่โจมอย่างดุร้ายเกรี้ยวกราดขายพยักลงพัดเข้ามาในฝูงแกะและเห็นฮารุหิตฉีดพุ่งเสียงแผดร้องโหยหวนสถานบริวารวังมหานพล้มตายเกลื่อนกาดมิอาจต้านทานเปรียบติดชั่วพริบตาจบชีวิตไปสิบกว่าคนที่ลงเหลือล้วนหลบหนีไปคนละทิศละทางนงครานหงทองกล่าวเสียงแผ่วร้า เขาพุ่งพ่านใจไปแล้ว หงอีเพียกล่าวถามว่าเจ๊เจ๊ท่านชิงชังลิ้งกกอหรือนงครานหงทองเบือนหน้ากลับมาเพ่งมองวงหน้าอันงามซึ้งบริสุทธิ์ของหงอีเพียกล่าวว่า เพียม่วยท่านทราบหรือไม่ว่าเราปกปิดอำพรางท่านเรื่องหนึ่งหงอีเพียสายหน้าพางกล่าวว่า เจ๊เจ๊ข้าพเจ้าทราบว่าท่านหลอกลวงเราเพราะกุศลเจตนาใบหน้าขาวซีดของนงครานหงทองพันแดงวูบกล่าวอย่างเสียใจ ผิดแล้ว ท่านเคารพเราเกินไปดังนั้นละเลยลืมเลือนว่าเราก็เป็นสตรีเพศมีความมุ่งมั่นปรารถนาเช่นกับท่านเพียงแต่ท่านพบพานเขาก่อนเราแต่เรากลับไม่อาจควบคุมจิตใจตนเองได้ องครักษ์ขวาที่ด้านข้างรอบตื่นเต้นตึงเครียด จับตามองหงอีเพียในเวลาขณะนี้วาจาหงอีเพียเพียงประโยคเดียวสามารถตัดสินชะตาชีวิตนงคานหงทองหงอีเพียกล่าวอย่างสงสัยใจ เจ๊เจ๊ข้าพเจ้าไม่เข้าใจวาจาของท่าน นงครานหงทองฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่า หากแม้นเราบอกว่า เราก็ชมชอบลิ้งกอกอของท่าน ท่านคงเข้าใจดีกระมัง หงอีเพียหน้าแปรเปลี่ยนไปถามโพ่งว่า ท่านก็รักลิ้งกอกอและยอมแต่งงานกับเขา ถูกแล้วเรารักเขาตั้งแต่แรกพบผ่านแต่เราสำนึกตัวดีมิทันจบคำหงอีเพียพันใช้สองแขนโอบร่างนงคานหงทองไว้อย่างแนบแน่นกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว เจ้เจ๊ท่านประเสริฐจริงๆนับแต่นี้พวกเราก็สามารถอยู่ร่วมกับลิงกอกอตลอดกาลข้าพเจ้าปิติยินดีนัก องครักษ์ขวาระบายลมหายใจยาวอย่างปลอดโปร่งเบือนหน้าอีกทางหนึ่งตาคู่งามนงคานหงทองเออคอด้วยหยาดน้ำอันสำนึกตื้นตันพึมพำว่า เพียม่วยผู้ที่ใจประเสริฐล้ำเลิศคือท่าน ยามนี้คนของวังมหันนบถูกไล่ล่าฆ่าฟันจนหมดสิ้นโบยรินพันพุ่งปราดเข้าหาคนของเก้าสำนักใหญ่ พันได้ยินองครักษ์ขวาตวาดว่า ราชบุตรดาบทอง ท่านยังคิดหลบหนีหรือพางคิดไล่ล่าตามไปนงครานหงทองรีบร้องว่า มิต้องไล่ล่าตามลิงตีรับปากอนุญาตให้มันมีชีวิตพ้นจากวันนี้ องครักษ์ขวาชะงักเท้าลงเพ่งตามองบริวารวังมหันนบสองคนที่ประคับประคองราชบุตรดาบทองจากไปกว่าสิบวาพึมพำว่า เด็กน้อยนี้ได้กาจจริงๆแม้แต่บริวารวังมหันนบก็ถูกมันเกลี้ยกล่อมจนขอให้ตามช่วยเหลือมันจากไป พึ่งขาดคำแววเสียงแผดร้องดังขึ้นจากทิศทางหนึ่งจากนั้นเจ้าสำนักเสี่ยวริมหุยแจ้ไต้สื่อตวาดว่า วาโศกแซ่บัวหยุดมือ ที่แท้คนของสำนักหงทองแม้ผูพันฝ่ายเก้าสำนักใหญ่ไว้แต่ไม่ลงมืออย่างอำมหิตทำร้ายศัตรูถึงแก่ชีวิตครั้นเมื่อบวยอิวดิงถาโถมเข้ามาสภาพการพันแปรเปลี่ยนไปกระบี่มังกรขาวสะบัดปัดป่ายสองสามคราคนก็สำนักใหญ่ก็จบชีวิตไปห้าหกคนเจ้าสำนักบูตึงคงทงเห็นเช่นนั้นจึงสั่งขึ้นก่อนว่าเสสำนักเราลาถอยมาเจ้าสำนักที่ลงเหลือก็ร้องขึ้นบ้างบงการศิษย์ในสำนักลาถอยมาเหล่าสตรีชราสังกัดตำหนักหงทองก็หยุดยั้งชะงักมือยืนไปจะหน้ากันแต่ไก่บอยริงหลังกระบี่ป้องอกเค้นเสียงว่า เรื่องในใต้ด้าเกรงว่าไม่ขี้คายโดยง่ายดายเช่นนี้ทุกท่านเมื่อผนึกกำลังมาหมายกำจัดข้าพเจ้าจะได้ล่าถอยกระโดดเร็วปานนี้เจ้าสำนักคุณลุนกระชากเสียงว่าบอยริงเจ้าเข้าใจว่าพวกเราเกรงกลัวเจ้าจึงหยุดยั้งชะงักมือ แล้วท่านย่อมไม่เกรงกลัวกันและกันท่านนับไปชนชั้นเจ้าสำนักไม่ต้องรับฟังคำบงการผู้อื่นยังคงออกมาเถอะเจ้าสำนักคุณลุนข้อมือถูกฟันขาดไปข้างหนึ่งสำนึกว่าไม่ใช่คู่มือบอยริงแต่เมื่อถูกท้าทายเช่นนั้นได้แต่ตัดใจคิดสาวเท้าไปเบื้องหลังพันแววเสียงตวาดว่า เจ้าสำนักเราศักดิ์ศรีสูงส่งไหนเลยยอมลงมือต่อมือเพชฌฆาตเยี่ยงเจ้าในเสนตวาดเงาร่างสามสายถนทยานออกมาสะบัดกระบี่ดุดสายฟ้าขนองฝนขอบคุณใส่บวยอิวดิง หุยแจ้ไต้สื่อร้องโพ่งว่าช้าก่อนมิทันขาดคำบวยอิวดิงพันตวัดมือขวาขึ้นเสียงแผดร้องดังขึ้นสามครั้งหาโลหิตกระซ่านเซนบนพื้นระหว่างบวยอิวดิงและเจ้าสำนักกุลลุนนอนละเนระนาดโดยซากศพนักพจน์กลางคนที่ถมทยานออกมาสามซากกระบี่ก้าวห่วงและหูหยินโลหิตสบตากันวูบสำนึกว่าสถานการณ์ยากขี้คายไก่เกียดังนั้นสาวท้ามาอย่างด้านบวยอิวริงหุยแจ้ไต้สื่อพันสืบท้ามาสองก้าวก้าวเสียงทุ้มหนัก บาศกแซ่บวยท่านอย่าต้องคุกคามสหายร่วมแนว จนไม่มีหนทางเลือกอีกบวยอิวริงกล่าวเสียงเย็นชา เหตุการณ์ในวันนี้ยากแยกแยะว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกทุกท่านมาร่วมทางมากับคนของวังมหันนบข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกท่านย่อมไม่ยอมหนกลับไปอย่างผิดหวัง หุยแจ้ไต้สื่อเลิกคิ้วขาวโพงกล่าวว่า มิทราบเก้าสำนักใหญ่มีความแค้นใดกับประสกท่านจึงมุ่งประหารคนถึงแก่ชีวิตบอยอิริงบังเกิดโทสะพุ่งขึ้นสวนคำว่า อย่างนั้นนงครานหงทองมีข้อคาดใดกับทุกท่าน นางหายถูกพวกเราทำลายไม่ ทุกท่านร่วมทางมากับแพทย์ปวิญาณดำเนินแผนแพร่พิษกุ้มจู่โจมทำร้ายครั้นเมื่อไม่ประสบผลกลับกาวาจาเยี่ยงนี้ออกมานับว่าน่าหัวเราะนักฮ่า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 ในเสียงร่ออันคมข้างตวัดกระบี่มังกรขาวขึ้นจอปาไปยังโศกหุยแจ้ไต้สื่อเค้นเสียงว่า หากข้าพเจ้าฆ่าท่านไม่ทราบสามารถบอกว่ากระบี่เป็นผู้สังหารท่านหาใช่ข้าพเจ้าลงมือหรือไม่หุยแจ้ไต้สื่อหน้าแปรเปลี่ยนไปถามโพ่งว่าไม่ทราบประสกหญิงท่านนั้นสิ้นลมปราณแล้วหรือไม่บอยหวิงขบกามกล่าวว่า หากนางสิ้นลมปราณข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกท่านต้องล้มลงไปกว่าครึ่งอย่างนั้นอาตมาสามารถชี้แนะหนทางขจัดพิษให้กับประสกหญิงท่านนั้นแต่ท่านจะรับปากอาตมาประการหนึ่งบอยริงกล่าวโดยมิขบคิด ใต้ซื้อบอกมาเถอะ พวกเราคิดไข้ทราบที่ซึ่งเจ้าสำนักขุนคงถงรุ่นก่อนเสียชีวิต ตกลงแต่หนทางที่ใต้ซื้อชี้แนะหากไม่อาจขจัดพิษให้กับนงคานหงทองข้าพเจ้าต้องทวงถามคุณค่าทดแทนจากเจ้าสำนักใหญ่อย่างสาสมหุยแจ้ไต้สื่อกล่าวอย่างสำรวมหากเป็นเช่นนั้นประสกเมื่อบรรลุถึงสถานที่นั้นต้องสืบเสาะอย่างสงบเยือกเย็นไม่อาจส่งเสียงร่ำร้องมิเช่นนั้นไม่เพียงยากบรรลุถึงจุดหมายเกรงว่าชีวิตก็มิอาจรักษาไว้บอยริงกล่าวเสียงเย็นชาขอเพียงที่นั้นมีคนสามารถขจัดพิษนงครานหงทองจริงที่ลงเหลือล้วนเป็นเรื่องของข้าพเจ้ามิต้องรบกวนให้ท่านกังวลใจ อย่างนั้นขอบอกกับท่านคนผู้นั้นพำนักบนยอดเขาเทียนเถียวหงแถบเทือกเขาเทียนไทสัวผู้คนในบริเวณล้วนมีใบหน้าแปรเปลี่ยนไปหุยริหิตถามโพ่งว่า ไต้ซื้อหมายถึงซึ่งตักเทพเจ้าพิษบ้วนป่วยหง ไม่ผิดนอกจากบุคคลผู้นี้ไม่ผู้ใดขจัดพิษของแพทย์วิญญาณได้กระบี่เก้าห่วงกระชากเสียงว่า คิดไม่ถึงว่าไต้ซือเป็นเพศบรรพชิตกับรู้จักดำเนินแผนยืมดาบฆ่าคนในรอบยี่สิบปีนี้มิว่าผู้ใดขึ้นสู่ยอดเขาเทียนเถียวหงล้วนไม่มีผู้รอดชีวิตลงมาแม้สักคนเดียว หุยแจ้ไต้ซือกล่าวเสียงทุ้มหนัก นอกจากเทพเจ้าพิษบ้วนป่วยหงพระโศกคาดว่ายังมีผู้ใดขจัดพิษหลายแดงได้ ไต้ซือรู้จักบุคคลฉายาซิ่งชิ่วหนึ่งสตรีหัตถ์วิเศษป่วยเง็กลุยหรือไม่ สตรีหัตถ์วิเศษร่วงหล่นลงในลำน้ำมรณะเมื่อสิบกว่าปีก่อนหากแม้นางยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าสามารถขจัดพิษนานาชนิดเช่นกันบวยริงพันกล่าวว่า ข้าพเจ้าตกลงใจรุดสู่ยอดเขาเทียนเถียวหงสอหาเทพเจ้าพิษสักคราสองเจ้าสำนักขุนลุ้นคงทงเสียชีวิตในภูเขาไม่คืนกลับผู้ใดแจ้งข่าวการตายของมันสองต่อพวกท่านบุคคลนั้นก็น่าระแวงที่สุดว่าจะข้าพเจ้ายุติแต่เพียงนี้จบคำก้าวยาวๆก็หานงคานหงทองและพวก หุยแจ้ไต้ซื้อกล่าวว่า พวกเราคนรุสู่หุบเขาไม่คืนกับสักราเถอะคนของเก้าสำนักใหญ่ล้วนเก่งเก่งบวยอยู่ดิงแต่ไม่ยอมจากไปลักษณะนี้เจ้าสำนักขุนลุ้นกล่าวว่า หากสืบเสาะไม่พบเล่าหุยแจ้ไต้ซื้อบอกว่ามีตอกเสาะหาบวยอยู่ดิงอีกคราเหล่าเจ้าสำนักจึงเห็นพองด้วยถอนกำลังจากไปในยามนั้นอีกทิศทางหนึ่งแววเสียงโคมใหญ่จากนั้นจอมเท่าเทียนฟ้าตวาดว่า อินทรีในหมอกหนีไปที่ใดบวยริงเงยหน้าขึ้นเห็นอินทรีในหมอกทะยานขึ้นบนยอดเขาจึงตะเบิงเข้าดงสนไปจอมเท่าเทียนฟ้ากลับอยู่ล้าหลังเกือบยี่สิบวาบวยริงเก่งเกงว่าจอมเท่าเทียนฟ้าหากเข้าดงสนจะพลาดพลั้งถูกลอบทำร้ายจึงตวาดว่าเทียนหงกลับมาจอมเท่าเทียนฟ้าหั่งเทียนหงได้แต่ชักเท้าลงหันกายเร่งรุดมาอย่างด้านนี้นงครานหงทองพันกล่าวเสียงแผ่วเบา ลิงตี ข้าพเจ้ารู้ได้ยินวาจาเมื่อคู่ของท่านโบยริงกล่าวอย่างเฉยชา อย่างนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ต้องกล่าวมากความองครักษ์ขวาท่านส่งเสียงกู่เรียกหาฝูงเหยี่ยวลงมาเถอะพวกเราคิดออกเดินทางแล้วนงครานหงทองกล่าวเสียงสันสถาน ลิงตีกระบี่เก้าห่วงผู้ประโสไม่ได้กล่าวผิดพลาดผู้คนที่ขึ้นสู่ยอดเขาเทียนเถียวหงไม่เคยมีผู้ใดรอดชีวิตกลับลงมาจริงๆห่วงเจเป็นตายแล้วแต่ลิขิตทุกสรรพสิ่งฝากไว้กับวาสนา แต่ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่านั่นเป็นหนทางมรณะโบยริงกล่าวเสียงเนิบนาบ อย่าลืมว่าเทพเจ้าพิษก็เป็นปุถุชน อาจสามารถตัดสินความเป็นตายของผู้คนบางคนแต่หาใช่ทั้งหมดไม่ข้าพเจ้าตกลงใจแน่นอนไม่ต้องกล่าวมากความแล้วนงครานหงทองร้องโพ่งว่า ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ตกลงใจข้าพเจ้าไม่ขอรุดไป อย่างนั้นข้าพเจ้าจะเดินทางไปขอรับยาขจัดพิษเองเอ่ยถึงตอนนี้องครักษ์ขวาได้ส่งเสียงกู่เรียกหาเหยี่ยวใหญ่ล่อนลงมาสองตัวโบยริงจึงสาวเท้าไปยังเหยี่ยวใหญ่นงครานหงทองมโนกายชัยดวงใจเร่งรุดไปขอยาจนเสียชีวิตบนยอดเขาเทียนเถียวหงจึงยืนการไม่ยอมเดินทางมิคาดโบยริงกลับคิดไข้ไปเพียงลำพังสร้างความร้อนรุ่มจนล่ำลองว่า ข้าพเจ้าขอรุดไปด้วยหงอีเพียกำลังกิ่งเก่งว่าโบยอีริงจะทอดทิ้งนางเร่งรุดไปเพียงลำพังจึงกล่าวเสียงเจ้แจ้ว เจ้เจ๋ข้าพเจ้าจะตามท่านกับลิงกกอไป พางโอบอุ้มนงคานหงทองพิวขึ้นบนหลังเหยี่ยวตัวหนึ่งโบยริงก้าวขึ้นบนหลังเหยี่ยวตัวแรกแล้วพอฟังถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไปส่วนนงคานหงทองทอดถอนใจกล่าวว่า ตกลงไปกันเถอะเมื่อบรรลุถึงที่หมายพวกเราค่อยปฏิบัติไปตามสถานการณ์จบคำกูร้องเบาเหยี่ยวทั้งสองตัวจึงกระพือปีกโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าจอมเท่าเทียนฟ้าหั่งเทียนหงพันลองว่ากงจื้อภายในสามวันเราต้องเร่งรุดถึงเชิงเขาเทียนเถียวหงโบยริงกล่าวเสียงทุ้มหนักเทียนหงหากแม้ข้าพเจ้าต้านรับศัตรูมิได้ท่านเร่งรุดไปก็ไม่มีประโยชน์ช่วยชีวิตคนอยากพบผ่านผู้รู้ใจสามารถตายเพื่อสหายผู้รู้ใจมีอะไรต้องอาวรณ์ตกลงข้าพเจ้าหากไม่ตายจะรอคอยท่านที่เชิงเขาเทียนเถียวหงสมเสียงยิ่งมายิ่งแผ่วเบาพอจบความเหยี่ยวใหญ่ทั้งสองตัวก็กลืนหายไปในเมฆหมอกองครักษ์ขวาทอดถอนใจกล่าวว่า นับเป็นรสนมเปลือกนอกเย็นชาน้ำใจได้อบอุ่นอย่างแท้จริงหวังให้ฟ้าดินปกป้องคุ้มครองเขาเถอะกระบี่เก้าห่วงพันกล่าวว่า หั่งเฮียพวกเราคิดร่วมทางกับท่านเร่งรุดสู่เทือกเขาเทียนไทสัวจอมเท่าเทียนฟ้ากล่าวเสียงเย็นชา เล่าหูรุดไปหาที่ตายสองท่านเห็นว่าคู่ควรกับการร่วมทางใบหรือ ท่านเมื่อเห็นว่าคู่ควรพวกเรายังไม่คิดเห็นเช่นนั้นจอมเท่าเทียนฟ้ามิกล่าวกระไรหันกายก้าวยาวไปกระบี่เก้าห่วงเบื่อหน้ามากล่าวกับองค์รักขวา เราสองสามีภรรยาขออำลา สามท่านเชิญตามสะดวกคนของตำหนักหงทองจะได้รุดสู่เชิงเขาเทียนเถียวหงเช่นกันกระบี่เก้าห่วงและหูหยินโลหิตจึงหมุนกายติดตามจอมเท่าเทียนฟ้าไป